กินเจ้านี้เขาทำอร่อยเนี่ย
เจ้านี้อร่อย
ผมตำก็แซ่บก่อนจะตำลาวอ่ะบอกถามก่อนว่าแดกหรือไม่แดก
จ้าจ้าอันนี้ตำแตงอันนี้ตำแตงแล้วได้นี่อ้าวลองลองลองตำแตงก่อนดูสิ
ถามก่อนแดกหรือไม่แดก
ได้ได้ตำแตง
แม่ แม่เอาขนมจีนให้หน่อย
หมดแล้ว เดี๋ยวไปหากระมังล่ะเออเก็บน้ำ
ยากมันหมุนมันจะหมุนรอบตัวเองอะมันยาก
แม่เขาเปิดร้านเตี๋ยว
ล่าง
ไปแล้วเขาจะเปิดแล้ว
ไว้ ไว้น้ำยาไว้
กินตำมกินแซ่บ
ว่ามันไปไกลขนาดไหนถ้ามันไปไม่ไกลไม่ดีเราก็จะ
ยังไงที่นี่เบอร์มือถือติดต่อเบอร์อย่าง บ่มี บ่พอดี ลุง
จับเอาไว้มันใส่ปากให้อยู่แล้ว
จุดจุดประทัดนี่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของมันจะปนปูนี่ ว่ามันตั้งตรง
นี่โอ้ ดาไม่คุยเลยดา ไม่ได้คุยด้วยมาละเลย เออดา ปากอ่ะ
ใช่ไปอยู่ไกลแล้วนะใช่ ไปจุด นั่นเห็นไหม
เอ้ยหนูเสือ
นี่นะ
ป้าก็ไปนั่งรออยู่ในรถ
มันกล้าจับมันนั่นมันก็บ่แม่นแล้วเนี่ย
จะลงไหม
สามสิบบาท
เดี๋ยวไม่ได้สวน
มึงบังเอิญบ่ละความพยายาม
ใส่แล้วนี้เลย
ขอขอใส่เกลือก่อน
เล่นเด้อมาเล่นเด้อ
เจ็ดจุดแล้วบอกมานี่มาจุดให้ไหม
ไม่ไม่ไม่โอ๊ตโอ๊ตเดี๋ยวจะเก็บของอะไรอย่างเงี้ย
เอ้
เอาเลขเอาเบิ่งเด้อเลขเบิ่งเด้อ
ไม่มีเลขอะไร
สุดท้ายเลยมามามา
หกแปดหรือเปล่า
มาดูหกแปดแปดหกว่ะ
หกเก้าเห็นไหม
มาเด้อ
หกเก้า
มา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 เด้อมาเด้อมาเด้อ
แม่ไม่ได้เอาเด็กลบอ่ะ
บ้านบ้านบ้านเราบ้านเรา
เอานี่ของแถมจุดทำไม
มีแค่ว่าลูกสุดท้าย